안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ให้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ FIFTY FIFTY นั่นเองที่ในตอนนี้ได้มีคลิป teaser ออกมาให้แฟนๆได้ดูกันแล้วนะครับสำหรับการเตรียมเปิดตัว member ใหม่ของ FIFTY FIFTY นั่นเอง Silhouette Teaser นะครับ
꼭 숨어라 머리카락 보인다. 꼭꼭 숨어라 머리카락 보인.
ถูกปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วทางช่อง Official ของค่ายเอง เห็น member เนี่ยทุกคนนะครับ แต่ว่าเปิดเผยหน้าเพียงแค่คนเดียวก็คือ member เก่าอย่างฮีน่านั่นเองนะครับ แต่ว่า member ใหม่เนี่ยยังไม่เปิดหน้าออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีแบบว่าแวบๆแป๊บๆนิดๆนะครับให้หลายๆคนเนี่ยได้เล็งกันว่าเอ้ยใครนะ หน้าตาเป็นยังไง บอกใบ้เล็กๆน้อยๆ spoil นิดๆหน่อยๆ ซึ่งการ spoil ในครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยฮือฮาและก็บอกว่าทางค่ายเนี่ยเขาก็เดินเกมเก่งเหมือนกันนะ เห็นแค่นี้เนี่ยคือน่าติดตามเลย และรู้ว่าคอนเซปต์วงจะต้องดีแน่นอน member เก่า member ใหม่ก็ดูเคมีเข้ากัน ที่สำคัญเนี่ยแฟนๆหลายๆคนบอกว่าไม่ห่วงเลยเกี่ยวกับเรื่องเพลงของค่ายนี้ เพราะว่าเพลงดีนักแต่งนักทำเพลงดี อยู่ที่ว่ากระแสกับการโปรโมทจะเป็นยังไงแล้วแหละ ตอนนี้เอาใจช่วย 50-50 เวอร์ชันใหม่ มีอีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆพูดถึงกันหลังจากที่ได้เห็นคลิปใหม่นี้นะครับของ 50-50 หนึ่งใน member ของวงที่เป็น member ใหม่แฟนๆคาดว่าน่าจะเป็น Chanelle นั่นเองนะครับสาว Chanelle หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักนะครับ เพราะว่า Chanelle เนี่ยก็คือหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันของรายการ R U Next นั่นเองที่หลายๆคนคาดว่าตัวตึงตัวเต็งแน่นอนนะครับลุ้นให้ได้เดบิวต์มากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็พลาดโอกาสเดบิวต์กับรายการนี้ไป ซึ่งพอมาเจอรูปภาพบางส่วนหรือว่าคลิปบางส่วนในคลิปของ 50-50 ซึ่งก็มีมุมปากมุมจมูกเนี่ยที่แบบทำให้นึกถึง Chanelle ขึ้นมา ก็เลยคาดว่า Chanelle น่าจะได้เดบิวต์กับ 50-50 แล้วแน่เลย มีคนพูดมีคนลุ้นกันเพียบเลยนะครับว่าอยากให้ Chanelle ได้เดบิวต์กับวงนี้ จากที่พลาดโอกาสไปตอนนี้ได้เดบิวต์สักที แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจ แล้วก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่า member หนึ่งใน member ใหม่ของ 50-50 นั้นจะใช่สาว Chanelle จริง ๆ หรือเปล่า และใครที่เป็นแฟนคลับของ Chanelle นะครับคิดว่ายังไงกันบ้างหลังจากที่ทุกคนเนี่ยเขาหลายเสียงเลยบอกว่า Chanelle แน่นอนที่จะได้เดบิวต์กับ 50-50 และเห็นยังไงกันบ้าง คิดยังไงกันบ้างกับการกลับมาอีกครั้งของ 50-50 สาว 50-50 และ member ใหม่ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.